มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เข้าสวนอีกแล้ว แต่วันนี้ที่น่าเสียดายก็คือ รัดลืม ยศซึโฮชิ หวาน หวานกรอบ ไม่มีขาย อันนี้ไม่มีขายนะคะ ต่อค่ะ อันนี้จะกรอบ ดู กินเลอะขนาดไหน ไล่บอกให้น้องเจนนี่ หลายคนจะสงสัยนะคะ เรา ก็ อุ้ย ไม่มีกล้องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกคน แต่ไม่เป็นไร อันนี้อร่อย ไม่มีใครรู้ไง เขาก็ไม่เข้ากันมา สายพันธุ์อื่นเรากินแบบ กินประจำอยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้เดินผ่านมา ทุกคน มองไม่เห็น ย้อน อันนี้ถือว่าคนเยอะนะ ไปสายพันธุ์ไหน
しんちゃんどこのやつ食べてる？
อืม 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 อร่อยมากค่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็น กล้วยมิโนริหรือเปล่าไม่รู้นะ ทุกคนฝั่งนี้น่าจะเป็น อากิฮิเมะ อากิฮิเมะนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน อันนี้คือขั้นไดฮิเมะค่ะ อืมอันนี้หอม อันนี้หอมมากทุกคน แต่คล้ายๆคาโอลิโน่เลยอะ จะคล้ายๆคาโอลิโน่แต่ขอเก็บก่อน มา อันนี้นะคะ นี่อันนี้คือขั้นได อันเนี้ยเหมือนคาโอลิโน่แต่ว่ากลิ่นหอมคืออันเนี้ยขั้นไดฮิเมะหอมเนาะ มาเลยนี่ไงดู ว้าวว้าวทุกคน นี่เจนี่เลือกลูกแดงๆสิลูก
นี่ก็แดงนะ
เอาโอเคเอาตามใจ กินต้องสอนกันนะให้นี่เอาลูกนี้เอาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ นี่
ใหญ่มาก
เห็นไหมบอกแล้วใหญ่มากเด็ดอย่างนี้วิธีเด็ดอะ ไม่แสดงว่าไม่ได้ดูพี่รัฐจริงๆอะเนี่ย ไม่ได้ดูพี่รัฐจริงจัง เดี๋ยวนี่เนี่ยเดี๋ยวไม่มีลูกใหญ่อะเดี๋ยว เรามาทางนี้กัน ล็อกนี้ไม่มีคนมา นี่ทุกคนมาแต่พาเจนี่ ไหนโอเคได้หยิบมานี่ ทุกคนอันนี้พาเด็กมากินสตรอเบอรี่นะ <laughs> ไม่มีลูกแดงเลยตรงนี้จะเด็ดที่นี่รัดได้ทั้งหมด แล้วได้หลายลูกมาก เจนนี่ไม่รู้จักวิธีกิน เจนนี่ก็เลยเด็ดนี่ลูกนี้อ่ะพี่เด็ดให้ดูก็ได้เนี่ยลูกเนี้ยอ่ะนะคะวิธีการเด็ดสตรอเบอรี่นะคะนี่ แค่ขัดอย่างนี้เอานิ้วเข้าอย่างนี้
อ๋อ
โอเคไป
หลบกล้องก่อน
หลบกล้อง ตัวเล็กมากเลยอ่ะ เจนนี่สูง พี่รัฐเดินคู่กับเจนนี่พี่รัฐตัวเล็กนี่เนาะ
ใช่ ดูเจนนี่ตัวใหญ่เลย
โอเค อันนี้นะคะ วันนี้รัฐกิน2สายพันธุ์นะคะ นี่ มีสายพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ยสายพันธุ์อะไร ปิดท้าย
ばあちゃんどこにいたの？大丈夫。
อันนี้คือ คันดาฮิมะ คันดาฮิมะ โอเคทุกคน เดี๋ยวลองไปไลฟ์สดดูนะคะ บ๊ายบาย